สวัสดีครับผมเพชรนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี มีที่ดินโฉนดแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนำเสนอนะครับที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดนส4จคุดแดง 12 ไร่นะครับ เป็นรูปร่างที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านขนานเลยสวยมากนะครับที่ดินอยู่บนเนินเขา แล้วก็ภูเขาล้อมรอบ ด้านหน้าเนี่ยติด ถนนลาดยางนะครับเป็นถนนดำลาดยางหน้ากว้างประมาณ90กว่าเมตรนะครับ ด้านลึกก็คือลึกเข้ามาประมาณ200เมตร ถือว่าจัดว่าเป็นแปลงสวยนะว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยอยู่บนเนินเขา นะครับบนเนินเขาแล้วก็ด้านหลังก็เป็นวิวเขา360องศาเลยตอนนี้ผมแพนกล้องรอบตัวเองอยู่นะครับ ผมยืนอยู่บนเนินหลังเต่า ที่อยู่ตรง ที่ดินนะครับ ที่ดินหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ก็คือทางด้านนี้ ด้านนี้เป็นถนนลาดยางนะครับหน้ากว้างอยู่ประมาณ90กว่าเมตรนะครับตรงขอบ ที่ดินกับถนนลาดยางเนี่ยมันก็จะมี ความสูงต่ำต่างกันนะครับตรงนั้นน่ะแต่ว่าจากแนวลาดยาง เป็นแนว slope ลาดเอียงขึ้นมา บนกลางที่ดินเนี่ยจะสูงกว่าถนนนะครับ มันจะลาดเอียงต่ำลงไปหาถนนลาดยางฝั่งทางด้านโน้น วิวเขาทางด้านทิศตะวันออกกับทางด้าน ทิศตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยสวยมากนะครับวิวเขาสวย ที่ดินแปลงนี้เดินทางจากตัว ตลาดอำเภอบ้านไร่เข้ามาถึงที่ดิน ประมาณ6กิโลเมตรนะครับ6-7กิโลเมตรเป็นทางลาดยางตลอดนะครับ อยู่ที่ตำบลห้วยแห้งอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี12ไร่นะครับโฉนดคุดแดงบนเนินเขานะครับแล้วก็วิวเขาล้อมรอบ ปัจจุบันเขา ให้เช่าทำไร่อยู่นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจที่อยากมีที่ดินบนเนินเขาเนี่ยแปลงนี้ก็ขอแนะนำนะครับถ้าสนใจยังไงสามารถที่จะต่อรองกับเจ้าของที่ดินเขาได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงถนนลาดยางนะครับ ถนนดำอยู่หน้าแปลงที่ดินนะครับ แปลงที่ดินเราอยู่ฝั่งทางด้านทิศตะวันตกทางด้านนี้นะครับ จุดเริ่มต้นก็มันจะมีเสาหลักบุญหลักเขตอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปทางด้านโน้นทางด้านทิศเหนือ ประมาณ 90 กว่าเมตรนะครับ ติดถนนลาดยาง ก็ถือว่าเป็นแปลงสวยแปลงหนึ่งแล้วก็วิวเขาสวยงามนะครับ ผมแพนกล้องให้ดูวิว ไม่ไกลชุมชนนะครับ แปลงที่ดินแปลงนี้ไฟฟ้ายังไม่ผ่าน จากหน้าแปลงที่ดินไปถึงไฟฟ้าเนี่ยประมาณสัก 400 เมตรนะครับ มันจะมีชุมชนเล็ก ๆ อยู่ตรงนี้ นะครับ สามารถที่จะ ขยายเขตไฟฟ้าออกมาได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภาพมุมสูงกันนะครับ ไปดูกันครับ